สนับสนุนโดย Jazz Solution สวัสดีครับวันนี้ก็แจกนะครับ3รางวัลนะฮะเช่นเดิมนะครับก็จะเป็นแจกรุ่นเก่าบ้างนะฮะก็จะเป็นรุ่น3อาจารย์นะฮะหลวงปู่ทวดนะครับปี37อันนี้ท่านอาจารย์นองนะครับก็ทายรางวัลนะฮะเรียก รางวัลล่างนะครับ2ตัวล่าง3รางวัล ผมให้ทายคนละ3ครั้งแล้วกันเนาะจะได้แบ่งๆกันนะฮะ3ครั้งอันนี้3อาจารย์โอ้สภาพเดิมๆนี้นะอันนี้หลวงปู่ทวดนะฮะเนี่ยหลวงปู่ทวดนะครับ วัดช้างให้นะฮะอันนี้ของแท้แน่นอนนะครับปี37กล่องเดิมนะฮะกล่องเดิมนะครับอันนี้ใครทายถูกคนแรกนะครับ ก็รับ เหรียญนี้ไปเลยนะฮะเหรียญที่2นะครับหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะครับปี57ทันท่านนะครับ พ่อคูณปริสุทธโธรุ่นปลอดภัยนะฮะ นี่ปี57ทันท่านแน่นอนครับ โอ้ยใครได้ไปก็คุ้มแล้วจริงๆนะฮะ พุทธคุณไม่ต้องห่วงด้านหลังเป็นหนุมานเชิญธง นะครับปี57สภาพกริบกิ๊บนะฮะ นี่รางวัลที่2ส่วนรางวัลที่3ก็จะเป็นหลวงพ่อพัดนะฮะ อันนี้ก็เป็นเลื่อนยศเลื่อนบารมีนะครับ อันนี้เป็นทองแดงผิวไฟหน้ากากทองทิพย์นะฮะ ทองแดงก็แรงได้นะฮะนี่อันนี้ ใครได้ก็ โชคดีด้วยนะครับก็จะส่งฟรีให้นะครับเหมือนเดิมนะฮะ3รางวัลทายได้คนละ3ครั้งเท่านั้นนะฮะ รบกวนนะฮะ3ครั้งเท่านั้นอย่าให้เกินนะฮะเดี๋ยวผมจะตัดสิทธิ์ซะก่อนนะฮะ นะครับ เป็นว่าร่วมสนุกนะฮะก็จะมีทุกงวดนั่นแหละนะครับ เดี๋ยวผมแจกแบบนี้ดีกว่านะครับ เป็นเหรียญคณาจารย์ท่านอื่นบ้างนะครับหลวงพ่อพัดบ้างอะไรเงี้ยนะฮะ ก็ทายกันมาเยอะๆนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะเป็นคลิปเฉลยนะครับก็กด Subscribe กันไว้เลยนะครับถ้าใครไม่กด Subscribe มันก็จะไม่แจ้งเตือน นะครับ พระเครื่องก็ยังมีอยู่นะครับส่วนคนไหนสนใจก็ วัตถุมงคลของหลวงพ่อพัดยังมี อีกมากมายนะครับเดี๋ยวผมให้ดู พัดมีเยอะนะครับมีเยอะนะครับเต็มตู้เลยนะครับ ทักกันมาได้ยกลังก็ยังเหลืออยู่นะครับวันนี้มีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ